ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 26 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง คริสตจักรมีการครอบครอง และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 6 เมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนที่เป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คริสเตียนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณซึ่งมีความเข้าใจครบถ้วน เราถ่ายเทปัญญาที่สูงกว่า ความรู้ในแผนการของพระเจ้าที่ก่อนหน้านี้ถูกซ่อนไว้ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ปัญญาในยุคปัจจุบัน หรือของโลกนี้ หรือของบรรดาผู้นำและผู้ปกครองในยุคนี้ ที่กำลังถูกทำลายลง และที่ต้องเสื่อมสูญไป พี่น้องคะ ผู้ปกครองของยุคนี้กำลังเสื่อมสูญไป และนี่ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้ากำลังทำจากสวรรค์ แต่เกิดขึ้นผ่านทางเรา ผ่านทางสิทธิอำนาจที่พระองค์ได้ประทานให้แก่คริสตจักร เราเป็นขบวนรบและอาวุธสงครามของพระองค์ ที่บังคับใช้น้ำพระทัยของพระองค์บนแผ่นดินโลก ด้วยสิทธิอำนาจที่มอบให้กับเรา ดังนั้นเมื่อคุณพูดถึงกองกำลังชั่วร้ายของโลกนี้ ผู้ปกครองแห่งความมืด และการงานของพวกมัน จงกล่าวยืนยันสิ่งที่พระคำกล่าวเกี่ยวกับพวกมัน พวกมันเสื่อมสูญไป ผู้ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ในตัวคุณ และสิทธิอำนาจของพระองค์ก็สูงส่งเหนือฤทธิอำนาจทั้งหมดของโลกนี้ เราอยู่ในยุคของคริสตจักร และคริสตจักรมีการครอบครอง พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าทรงมอบสิทธิอำนาจให้แก่เรา พระองค์ตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 18 ถึง 20 ว่า ทั้งหมดในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค อาเมน พี่น้องคะ เราได้รับการเสริมพลังโดยพระองค์ ผู้ทรงมีฤทธานุภาพทั้งหมดในสวรรค์และในแผ่นดินโลก ดังนั้นในพระนามของพระองค์ เราจึงควบคุมสถานการณ์ ฝึกฝนสถานการณ์ และบังคับใช้น้ำพระทัยของพระเจ้าในแผ่นดินโลก คำพูดของเรามาจากพระวิญญาณของพระเจ้า ดังนั้นคำพูดเหล่านั้นจึงมีผลในชีวิตของมนุษย์ และในชนชาติต่างๆของแผ่นดินโลก สาธุการแด่พระเจ้า คริสตจักรจะครอบครองอย่างเปี่ยมด้วยพระสิริต่อไป โดยครอบครองเหนือศัตรูและการงานของมัน จนกว่าจะถึงวันที่ถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ ในอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 7 กล่าวว่า การเพิ่มพูนขึ้นของการปกครองและสันติภาพของท่านจะไม่มีที่สิ้นสุด บนพระที่นั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ เพื่อจะสถาปนาและเชิดชูมันไว้ ด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาล ความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะทำการนี้ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระปัญญาแห่งพระคำของพระองค์ และสิทธิอำนาจที่มอบให้กับคริสตจักรของพระองค์ เพื่อบังคับใช้น้ำพระทัยของพระองค์ และสถาปนาความชอบธรรมของพระองค์บนแผ่นดินโลก แผนการของมนุษย์และโครงสร้างของความมืด ถูกทำลายโดยฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระคำของพระองค์จะมีชัยในแผ่นดินโลกทั้งหมด ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์